สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าเอาอาสู้กูทุกคนนะครับผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้อง มือนี้นะครับมือวันที่สิบสี่พี่น้องถือโอกาสลงเลขนะครับความฝันของทวีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับหลังจากลงไปหลายๆคลิปนะครับพี่น้องก็ให้ความต้อนรับให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีนะครับสำหรับมือนี้วันที่สิบสี่ช่วงหัวค่ำหัวแลงช่วงประมาณเวลาหนึ่งทุ่มตรงได้พี่น้องเด้อถ่ายทำบรรยากาศอยู่ทางบ้านแอดนำไปตอนพีฝากป่าฝากลุงนำกันสุขุสุขคนพี่น้อง นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ทางช่องทวีคนเดิมนำเด้อเด้อพี่น้องเด้อพูละสามแค่สี่แค่เพื่อเปิดการมองเห็นกับทางช่อง YouTube หน่อยๆทวีคนเดิมขอขอหอยขอแขนน้ำป่าน้ำลุง น้ำพีน้ำน้องสู่ขู่สุคนคือเก่าละพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องหวังแรงแค่แรงใจจากพี่จากน้องดีบ่ดีก็ซอยยู่ซอยย่องเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับซอยผักซอยดันซอยเชียให้ลูกให้หลานน้ำแน่นะครับขอหอยขอแขนน้ำป่าน้ำลุงน้ำพี่น้อง เอฟ ซีสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องขอเป็นลูกขอเป็นหลานขอเป็นหวานในส่วนของป่าของลุงพี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ทางบ้านแอดพี่น้อง นะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันช่วงประมาณหนึ่งทุ่มตรงเด้อพี่น้อง รับท่วมหนึ่งทุ่มตรงย่างบ่อสั้นคำพี่น้อง นะครับย่างบ่อสั้นคำ นะครับ นี่คือบรรยากาศหนึ่งทุ่มตรงอยู่ทางบ้านแอดพี่น้องนะครับพร้อมกับปล่อยตัวเลขแนวทางความฝันของทวีคนเดิมนะครับชุดโค้งสุดท้ายที่พี่น้องติดตามรอคอยที่พี่น้องเฝ้าถามที่พี่น้องถามหามาดูนมาลายพี่น้องเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมน้ำกันว่าที่เป็นจังไดนะครับพี่น้องมักพี่น้องค่อยจัดพี่น้องขัดพี่น้องค่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมพี่น้องนะครับขอบคุณที่พี่น้องบอกคุกขามโฆษณา นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสุขสุขคนนะครับที่ท่านเสียสละอันมีค่าของท่านเขามาเบิ่งมาแย่งพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงหัวแรงพี่น้องช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับทางบ้านแอด นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับว่าเป็นจังใดนะครับพี่น้องผู้ นะครับตอนนี้กะ ตะเว้นรับผู้แล้วพี่น้องทางบ้านทางบ้านแอดเอิ้นว่าตะเว้นรับผู้พี่น้อง ตะเว้นรับผู้พี่น้อง ถ้าที่ร้องเพลงกะ ตะวันยอแสงยามแรงเหมือนดูไพวันล่ะพี่น้อง เอา ที่ตะวันยอแสงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน นะครับซอยเปลี่ยนกำลังแรงใจให้ช่องลูกช่องหลานทวีคนเดิมน้ำแน่พี่น้องนะครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขเบิ่งบรรยากาศกันก่อนพี่น้องเวลาจากแปดนาทีนะครับบ่โดนพี่น้องเนาะจะสลายเวลาอันมีค่าเบิ่งให้ลูกให้หลานน้ำแน่ นะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาพี่น้องอ่าที่ฮอดนี่พี่น้องขอโทษขออภัย นะครับสิบหก สิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกัน นะครับ นี่คือเลข ความฝันของทวีคนเดิมพี่น้อง นะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคม นะครับฝันครั้ง อ่าซื้อลอตเตอรี่อะไรพี่น้องซื้อลอตเตอรี่แล้วไปฝันพี่น้องที่ว่าเว่าผู้พี่น้องฟังแล้ว นะครับในคลิป อ่าที่ทำคลิปอยู่ทางโกสุมทางสารคามพี่น้องเนาะบ้านเลขที่นะครับก็เป็นหนึ่งแปดสามหมู่เก้านะครับแล้วก็เป็นหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งเก้าแปดสามสามเก้าได้พี่น้องเด้อ นะครับเอา นะครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้องกัน นะครับนี่ก็คือ ฝากพี่ฝากน้องสู้คู่ทุกคนพิจารณาเบิ่งให้ดีพี่น้อง นะครับมักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้องเนาะ นี่คือเลขความฝัน นะครับเลขความฝันของทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปครั้งแรกพี่น้องนะครับ ลงคลิปครั้งแรกเป็นตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องบัดนี้ บัดนี้ก็สิสรุปให้พี่ให้น้อง นะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเพื่อพี่น้อง ถ่าล่อค่อยบางคนก็ถ่าคือกันแต่ถามเพื่อกันพี่น้อง นะครับตัวเลขแนวทางของงวดนี้ก็ให้เด่นที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเด่นที่หลักศูนย์นะครับเด่นที่หลักศูนย์กับหลักห้าและหลักเจ็ดพี่น้อง งวดนี้มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดสามตัวนี้แหละพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งงวดก่อนมีศูนย์มีหนึ่งมีสามพี่น้องเข่าหนึ่งหนึ่งเข่าสามห้านะครับงวดนี้นะครับฟันตัวใดกับฟันที่ศูนย์ฟันที่ห้าฟันที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเลขแนวทางนะครับไม่มีสามตัวไม่ถูกหวยผัดว่าพี่น้องทวีคนเดิมเป็นผู้ว่าเองเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าผู้อื่นว่านะครับผิดถูกโทษทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเป็นเสียงสูตรคำนวณนะครับสูตรนี้เข้ามาหลายตัวหลายครั้งนะครับ ก็หัวจะเอามาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเป็น ครั้งที่สองคืองวดนี้ได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกให้ที่ศูนย์และหนึ่งและสามพี่น้องงวดนี้ให้ที่ศูนย์ห้าเจ็ดพี่น้องนะครับตัวรองก็คือตัวสามพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งตัวเลขนำกันไปนี่พี่น้อง สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปหวยความฝันนะครับสามตัว นะครับสามตัวผมมาเขียนสามตัวให้พี่น้องนะครับเอาสองตัวก็พอละพี่น้องเนาะขอแต่มันแห้งมันปังสองตัวก็พอแห้งแล้วพี่น้อง นะครับนี่ก็คือ ศูนย์หนึ่งพี่น้องนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก และก็ศูนย์แปดพี่น้องนะครับศูนย์เก้าพร้อมพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์หกนะครับศูนย์หกกับศูนย์เก้าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันด้วยพี่น้องเด้อ นะครับก็เลยเขียนหลายตัวแน่นะครับตามธรรมดาก็จะมีอยู่สี่ชุดสี่หางเท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับเอามาแกมใส่กันให้มันงามตาที่ซื้อพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดและก็ศูนย์ เก้าพี่น้อง นะครับนี่ที่ความฝันของทวีคนเดิมโค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่ถามมาได้หลายคนพี่น้องนะครับเพื่อพี่น้องจับจองหาซื้อสลากกินแบ่งกันได้ท่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฟันที่ศูนย์ฟันที่ห้าฟันที่เจ็ดพี่น้องตัวเด่นของทวีคนเดิมงวดนี้ นะครับรูดหลักห้ารูดหลักศูนย์รูดหลักเจ็ดได้พี่น้อง นะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนเลขความฝันก็อยู่ในตัวนี้แหละพี่น้อง นะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งมักคอยไปจัด ขัดคอยไปผ่านพี่น้องนะครับช่องทางเป็นเพียงแนวทาง ไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องนะครับหักกันแพงกัน จะถิ่มจะปาลูกหลานไปข้างทางเด้อพี่น้องเด้อถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ ถ่ายคลิปแล้วคำมืดเปิดตาเราเด้อพี่น้องเด้อนะครับกล้องก็จะส่งแกงซื้อพี่น้อง นะครับกล้องก็จะแกงที่ซื้อเดี๋ยวนี้ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง นะครับเวลาทุ่มกว่าเราจะเว้นรับผู้แล้วนะครับเอาจะเดินทางกลับบ้านกลับซองไปหากินข้าวกินน้ำได้กินยานอนพี่น้องพรุ่งนี้เดินทางออกไปที่สารคามจังหวัดขอนแก่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องติดตามโค้งสุดท้ายนำคุณพ่อบันเทิงห้างวดติดพี่น้องงวดที่ผ่านมาแตกสามโตนะครับแต่เพิ่นลืมมือลืมวันผู้เฒ่าพี่น้องนึกว่าเลขออกวันที่หนึ่งนะครับเลขออกวันที่สามสิบพี่น้องนะครับฮอดบ่ได้ซื้อเลขออกตรงตรงพี่น้องออกตรงตรงตัวใดวะทีออกตรงตรงก็คือสี่ห้าสามพี่น้องนะครับห้างวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่หก นะครับเพิ่นนัดให้ไปไทยถ้ำช่วงประมาณ วันที่สิบห้าตอนเช้าพี่น้องนะครับจะได้ออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่นะครับสอดแจ้งที่ขอนแก่นแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอท่าพระพี่น้องนะครับประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับผมขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอบพระคุณที่พี่น้องบ่ข้ามโฆษณา นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมได้ลงให้พี่น้อง ทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมนำกันสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขออำลาพาจากพี่จากน้องขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อนะครับกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกะยาได้ลงพี่น้องนะครับความสุขจงมีแก่ท่าน ผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออำลาพาจากพี่จากน้องไปพ้อกับผมใหม่ในคลิปหน้าของผู้ใดนั้นฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุขุคน ติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันสวัสดีครับ โอ้ยพี่น้องบ้านนี่ก็ตายอีกแล้วบ้านน้องสะเลาก็ตายอีก เอ๊ะจะพูดแต่ตายพี่น้องนะครับ ตรวจแก้เก็บตายพี่น้องนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ว่าอยากหยุดคลิปอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ อยากเก็บภาพงามๆช่วงประมาณทุ่มเคิงพี่น้อง นี่คือบ้านแอดเด้อพี่น้องให้เบิ่งย่ามมื้อแลงเป็นยังไง นะครับ ผู้ลูกนี่แหละผู้ไดโนเสาร์พี่น้องนะครับถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้อง บรรยากาศย่ามมื้อแลง นะครับทางบ้านแอดพี่น้องเนาะ นี่ก็สถานที่ นะครับออกมาลอยกระทงพี่น้อง เอาพี่น้องนะครับขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอว่าอยู่ดีมีแฮงอีกรอบนึงพี่น้องสวัสดีครับ